สวัสดีครับ เจอผมอีกครั้งนะครับบอล MLM Learning นะครับสำหรับในวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับหัวข้อที่ว่า เราจะเอาคำว่าโอกาสเนี่ยนะครับไปสปอนเซอร์ให้กับผู้มุ่งหวังของเรา เราจะมีลักษณะการพูดเนี่ยอย่างไรนะฮะผมจะพูดพร้อมยกตัวอย่างให้พวกเราเห็นภาพนะครับ โดยการอธิบายของคำคำนั้นก่อน แล้วก็เอาคำคำนั้นมาประมวลเป็นคำพูดให้พวกเราได้ใช้ในการพูด เพื่อไปสปอนเซอร์คนเข้ามาในทีมนั่นเองนะครับ มาลองฟังดูนะครับ ก็จะมาในสไลด์เนี่ยฮะสไลด์แรกเลยนะครับ ก็คือโอกาสของแต่ละคนนะครับ ในสไลด์นี้นะครับมันเป็นหัวข้อหน้าปกก็จริงนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยอยากจะให้พวกเราเนี่ยพูดในลักษณะว่า คนหนึ่งคนเนี่ยนะครับไม่สามารถ ไม่เป็นไปไม่ได้นะครับ ที่จะมีโอกาสเข้ามาทุกวันทุกเวลาทุกนาทีนะฮะดังนั้นโอกาสของแต่ละคนเนี่ยนะครับมันไม่ได้มีเสมอไป ดังนั้นโอกาสมาเมื่อไหร่นะครับ ให้เรานะครับลองฟังโอกาสนั้นดูแล้วเอาไปตัดสินใจนะฮะเมื่อเราพร้อม ทุกสิ่งทุกอย่างองค์ประกอบทุกอย่างมันพร้อม เราก็ไม่ควรจะปล่อยโอกาสนั้นหลุดมือไปเห็นไหมครับเฉพาะหน้าปกก็เราก็ใช้ในการพูดได้แล้วนะฮะไปฟังกันต่อในสไลด์ที่หนึ่งเลยนะครับ สไลด์นี้นะฮะผมก็จะพูดแต่จริงๆคำนี้เนี่ยนะครับผมก็ไม่ได้คิดขึ้นมาเองก่อนนะครับ ผมไป ไปเจอในในเพจเพจหนึ่งมานะครับ เพจเพจนี้ก็เป็น เพจที่ดังพอสมควรนะครับเขาพูดเกี่ยวกับโอกาสและอากาศไว้นะครับ แต่ผมเนี่ยเอามา adapt ให้ใช้กับธุรกิจเครือข่ายนั่นเองนะครับ อากาศคือสิ่งที่จำเป็นสำหรับสิ่งมีชีวิต โอกาสก็คือสิ่งที่จะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมันดีขึ้นนะครับ โอกาสเนี่ยจริงๆมันมีสองทาง มันมีในทางที่ดีกับในทางที่ไม่ดี ถ้าในทางที่ไม่ดีผมยกตัวอย่างเช่น เราไปทำผิดนะฮะแล้วเราก็ไปติดคุกติดตารางอันนี้มันไม่ดีแน่นอนนะครับอ่าหรือเราไปลงทุนในที่ที่มันผิดทำให้เราเสียเงินเสียทองอันนี้ก็โอกาสที่ไม่ดีนะครับมันมีโอกาสใช่ไหมมันเป็นโอกาสโอกาสในการลงทุนแต่ลงทุนในความเสี่ยงมากหรือความเสี่ยงน้อยนั่นเองนะครับแบบที่สองก็คือแบบที่โอกาสมันจะทำให้ชีวิตเราพัฒนามากขึ้น เช่น เราได้รับโอกาสมาโอกาสหนึ่งแล้วทำให้ตัวเราเองเนี่ยครับ สุขสบายมากขึ้น สิ่งเหล่านี้ก็คือโอกาสที่ดี ทำตัวเองให้พัฒนาขึ้น อันนี้ก็คือโอกาสที่ดีนะฮะจริงๆมันอยู่ในวอร์ดสไลด์ถัดไปนะครับแต่ก่อนจะไปสไลด์ถัดไปเนี่ย ผมอยากให้ทุกคนนะครับนั่งนะฮะฟังตามผมก่อนลองนั่งทบทวนดูว่าเอ๊ะถ้ามันมีโอกาสในชีวิตเราเนี่ยมันมีอะไรบ้าง แล้วเราจัดการหรือ manage ยังไงนะครับเกี่ยวกับโอกาสที่เราเคยได้รับ เรารับมันไหมหรือเราไม่รับเพราะเหตุผลอะไรลองนั่งนึกภาพตามดูนะครับอ่ะทีนี้นะครับ พอเรานึกภาพออกแล้วเนี่ยนะครับถ้าเกิดเราบอกว่าเอ๊ะโอกาสเราเคยได้รับนะแล้วเรา ไม่ได้ไขว่คว้ามัน เราเสียไปแล้ว โอกาสนั้นมันไม่มีโอกาสไม่มีทางที่จะกลับมาได้อีกครั้งแล้ว แล้วจะเราจะทำเรื่องนั้นยังไงนะครับในสไลด์นี้เนี่ยผมอยากจะให้พวกเราพูดไปว่า ผมไม่อยากให้พี่เนี่ยนะครับ ปฏิเสธโอกาสที่ผมเนี่ยมาเสนอให้พี่ แต่ให้พี่เนี่ยลองฟังดูก่อน บางทีเนี่ยนี่อาจจะเป็นสิ่งทำให้พี่เนี่ยจะได้รับสิ่งเหล่านี้เป็นในเรื่องที่ดี เช่นข้อที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เหล่านี้เป็นต้นนะครับ ทีเนี้ยพอเราพูดแบบนี้แล้วผู้มุ่งหวังของเราเขาเริ่มเอะใจ เอ๊ะเขาอยากจะฟัง มันพูดอะไรของมันวะเนี่ย เออ ลองฟังกับมันดูหน่อย ให้เราพูดต่อนี้เลยครับ ประโยชน์และความสำคัญของโอกาส เราก็พูดต่อเลยครับ ถ้าผู้มุ่งหวังเราเนี่ย เราดูแล้ว ดูอับแบบปฏิกิริยาของเขาแล้ว เอ้ย เขาอยากจะฟังเรานะ ให้เราพูดต่อว่า ปลายทางเนี่ย ถ้ารับโอกาสของเราเนี่ย สิ่งที่เขาจะได้เนี่ย มันจะมีอะไรบ้าง หนึ่ง ก็คือการเจริญเติบโตในหน้าที่การงาน แน่นอนครับ ธุรกิจเครือข่ายทุกบริษัทผมกล้าบอกเลยนะ ถ้าคุณทำถูกวิธีเนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ยเจริญเติบโตในหน้าที่การงานได้อย่างแน่นอนผมการันตีเลยนะครับ แล้วการันตีได้ด้วยว่า คุณจะมีโอกาสที่จะพัฒนาเนี่ยศักยภาพในตัวคุณเองเนี่ยนะครับ มากขึ้นหลายๆเท่ามากเลย เช่นโอกาสนะฮะ ผมเคยได้รับโอกาสนี้มาก่อน เมื่อก่อนผมเป็นคนคุยคุยไม่คุยไม่เก่งนะครับ แล้วก็เป็นคนที่เป็นคนขี้อาย เอาตรงๆ ผมเป็นคนขี้อายมาก แต่พอผมได้รับโอกาสที่ได้มาทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ย เชื่อไหมว่าผมพัฒนาศักยภาพในตัวผมเยอะมาก จากผมไม่ค่อยเป็นคนไม่ค่อยคุย ผมก็เป็นคนคุยเยอะขึ้นนะฮะ จากเป็นคนพูดเนี่ยนะครับ ลิ้นมันจะพันๆรัวๆเนี่ยนะฮะ ก็พูดชัดถ้อยชัดคำ เกิดจากการฝึกฝนทั้งนั้น นี่คือการพัฒนาศักยภาพในตัวผม แล้วผมก็เจริญเติบโตในหน้าที่การงานในในบริษัทที่ผมก็ทำอยู่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แล้วทำให้ชีวิตผมเนี่ยมันมีความมั่นคงที่เพิ่มขึ้นนะฮะ พอผมมีทำและประสบความสำเร็จเนี่ยนะฮะ ผมก็ได้เอาตัวผมเองเนี่ยนะครับไปลงทุนทำให้ผมมีความมั่นคงในชีวิตที่เพิ่มขึ้น ก็คือมีรายรับมากขึ้นหลายทางมากขึ้น สิ่งเหล่านี้เป็นต้นนะครับ ข้อต่อไปก็คือเราอาจจะพูดเกี่ยวกับว่าจริงๆในข้อนี้เนี่ยนะครับผมยกมาอีกครั้งหนึ่งมันอยู่ในทฤษฎีสามเหลี่ยมของมาสโลว์นะครับ ทฤษฎีห้าขั้นของมาสโลว์นะฮะนะฮะคนทุกคนบนโลกนี้นะครับรู้สึกว่าตัวอยากทำให้ตัวเองเนี่ยหรืออยากหรือมีความรู้สึกเนี่ยว่าตัวเองเนี่ยมีค่าอยู่ตลอดเวลาสำหรับใครก็ตามนะครับบนโลกนี้ ดังนั้นเนี่ยนะครับการจะทำให้ตนเองมีค่าเนี่ยบางทีเนี่ยเราต้องเปิดรับโอกาสนะครับรับมาและมาพัฒนาตัวเองนะครับพัฒนาตัวเองให้เจริญเติบโตในหน้าที่การงานนะครับทำให้ตัวเองรู้สึกมีคุณค่ามีความมั่นคงในชีวิต ผลสุดท้ายท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่เราจะได้รับจากโอกาสเหล่านี้ก็คือความสุขนั่นเอง แล้วคุณเชื่อไหมล่ะครับว่าความสุขของแต่ละคนเนี่ยนะครับจริงๆแล้วมันมีเกิดขึ้นเนี่ยนะครับมาด้วยกันสามปัจจัยหนึ่งก็คือมีเงินข้อแรกเลยไม่มีเงินเนี่ยนะครับในปัจจุบันนี้ผมบอกเลยนะครับใครไม่มีเงินแล้วบอกว่ามีความสุขเนี่ยผมว่าอาจจะมีแต่อาจจะมีน้อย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 มากๆนะครับเราจะมีเงินไอเราจะมีความสุขเนี่ยต้องสตาร์ทที่มีเงินก่อนไม่ใช่ว่าไม่มีเงินแล้วไม่มีความสุขดังนั้นถ้าเราไม่มีเงินแล้วไม่มีความสุขดังนั้นพระไม่ได้มีเงินมีทองก็ต้องไม่มีความสุขไม่ใช่ครับพระเนี่ยเขาแยกนอกเขาไปอยากจะไปนิพพานอะไรของเขาเนี่ยนะครับพระเนี่ยเขาก็จะมี ปัจเจกนะครับ ปัจเจกของความเป็นพระอยู่ก็คือว่าเขาอยากจะไปสู่นิพพานเขาไม่อยากจะยึดติดสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับเขาก็มีความสุขได้ แต่เราจะไม่พูดถึงพระนะครับ เราจะพูดถึงคนทั่วไปปกติ เราจะต้องมีเงิน ข้อที่สองเราจะต้องมีเวลา ทำงานหนักนะครับ ยี่สิบ ชั่วโมงนอน สี่ ชั่วโมงต่อวันเราอยู่ได้ สักระยะหนึ่ง เราทำงานนะครับ สิบแปด ชั่วโมง แล้วเรานอน หก ชั่วโมงก็อยู่ได้ นะฮะ เราอยู่ได้แน่นอน เราทำงานเนี่ยนะครับเขาบอกว่า สิบหก ชั่วโมง แล้วนอน แปด ชั่วโมงนะฮะ เต็มกราฟของการนอนนะฮะ อย่างน้อยนะ แปด ชั่วโมง เราทำงาน สิบหก ชั่วโมงเต็มที่เลยนะ เราได้เงินได้ทองเยอะขึ้น แน่นอนครับ ข้อที่หนึ่งได้แล้ว แต่ข้อที่สองเราไม่ได้ เราไม่มีเวลาที่เอาเงินที่เราได้เนี่ยไปจับจ่ายใช้สอย นะฮะ ดังนั้นนะครับ มีเงินอย่างเดียวไม่พอ เราจะต้องมีเวลา แต่สองอย่างนี้เพียงพอหรือเปล่าครับ ผมบอกเลยนะ ยังไม่พอยังขาดอีกข้อหนึ่งก็คือสุขภาพ มีเงิน มีทอง มีเวลาที่จะใช้เงิน อ่า นะฮะ ต้องมีสุขภาพที่ดี ไม่ใช่คุณมีเงิน เยอะมาก คุณมีเวลาที่จะอยู่บ้าน แต่สุขภาพคุณเจ็บออดๆแอดๆ คุณก็ใช้เงินอย่างไม่มีความสุขถูกไหมครับ ดังนั้นมีเงิน มีเวลา มีสุขภาพ ถ้ามีครบสามอย่าง ถือว่าคุณจะเป็นคนที่มีความสุขคนหนึ่งบนโลกนี้เลยทีเดียวนะฮะ ดังนั้นผมอยากให้พวกเราเนี่ยนะครับ โฟกัสไปที่สามอย่างนี้ด้วยนะครับ นะครับ ก็หลังจากที่เราพูดนะฮะ สมมุติเรามองตาผู้มุ่งหวังแล้วเขายังรู้สึกอึนๆงงๆ เขายังไม่เข้าใจว่าไอ้สิ่งที่เราจะมอบให้คืออะไร ให้เราพูดสไลด์นี้ต่อเลยนะฮะ ว่าโอกาสเนี่ยนะครับมันมีกี่ชนิด โอกาสมันมีสามชนิดด้วยกัน ชนิดแรกก็คือโออยู่ดีๆเนี่ยนั่งแล้วโอกาสตกมาสู่เราเลย มาใส่เราเลย เช่นผมนั่งผมเป็นพนักงานออฟฟิศนะฮะ แล้วอยู่ดีๆเนี่ยเจ้าของบริษัทบอกเอ้ยบอลไม่ต้องเป็นพนักงานทั่วไปแล้ว ยูเนี่ย หน้าตาดีอะไรก็ว่ากันไป เอามาเป็น ผู้จัดการได้เลย เออ เงินเดือนอยู่เท่าไหร่ตอนนี้ หมื่นห้าพัน เอาไปเลย สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น ว่ากันไป โอกาสเหล่านี้ผมถามหน่อยในชีวิตผมเนี่ยผมจะได้เจอเนี่ยมีไหม ก็อาจจะมีก็ได้ถูกไหมฮะ เออ นะฮะ แต่มันมีมากหรือมีน้อย มีน้อยมากนะ ผมบอกเลยนะ ดังนั้นนะฮะ พอโอกาสตรงนี้มันมีน้อยมาก เราก็ไม่ต้องไปโฟกัส ไม่ต้องไปนั่งรอตรงนี้ ให้ไปที่ข้อที่สองนะฮะ ก็คือเราจะต้องวิ่งหาโอกาสนั้นด้วยตนเอง นะฮะ โอกาสที่เราจะวิ่งหาคืออะไรครับ เราอยากจะได้เงินได้ทอง เราวิ่งไปสมัครงานสิครับ ถ้าเกิดเราได้งานงานนั้น เราก็มี โอกาสที่จะได้เงินมามากขึ้นเห็นไหม อันนี้คือเราวิ่งหาโอกาส แต่ ทั้งนั้นทั้งนี้นะครับ คุณเชื่อไหมครับ ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองเนี่ยนะครับ มันก็ยังทำไม่ได้ง่าย ทุกข้อเนี่ยจริงๆเนี่ยผมบอกเลยนะ มันไม่ได้ง่าย แต่ผมอยากจะให้พวกเราเนี่ยไปโฟกัสที่ข้อที่สาม ข้อที่สามนะ ข้อที่สามเนี่ยว่าว่าด้วยเรื่องของเราต้องสร้างโอกาสนั้นขึ้นมาเอง ผมจะยกตัวอย่างผมนี่แหละครับ สมมุติผมตอนนี้นะ ผมเป็นพนักงานบริษัทนะ แล้วก็ อยู่ดีๆเจ้านายเนี่ยมาให้ผมเป็นผู้จัดการเนี่ยมันไม่เกิดขึ้น นะฮะ ผมอยากไปเสนอเจ้านายเจ้านายครับ ผมหล่อมากผมอยากเป็นผู้จัดการได้ไหม เออบางทีผมอาจจะไปพูดได้แต่เขาอ่ะอาจจะไม่ให้ผมละแล้วก็แน่นอนนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาอาจจะไม่ให้ผมด้วยซ้ำนะฮะทีนี้เราก็ต้องสร้างโอกาสเราขึ้นมาเองนะครับข้อที่สามเนี่ยที่ผมอยากให้ทุกคนโฟกัสเนี่ยการสร้างโอกาสเราสร้างขึ้นมายังไงครับเช่น ผมทำงานอยู่ในออฟฟิศ ผมก็ไปอ่านหนังสือ บริษัทสมมุติบริษัทผมเกี่ยวกับการขายเครื่องจักรแล้วกันนะ ผมก็ไปอ่านว่าไอ้เครื่องจักรเนี่ยในบนโลกนี้มันมีกี่ชนิดแล้วโอกาสใครบ้าง ที่จะใช้เครื่องจักรเครื่องจักรแบ่งเป็นกี่ประเภทแล้วคนที่จะใช้เครื่องจักรประเภทนี้มีใคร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 ผมศึกษาหาความรู้หมดเลย ผม ไม่ได้เป็นเซลล์แต่ผมอยากจะไปพูด เกี่ยวกับเครื่องจักรให้กับคนอื่นได้ฟังให้เป็นความรู้ผมก็ต้องไปอะไรครับไปเรียนการพูดถูกไหมครับ ผมไม่เก่งเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่เก่งเกี่ยวกับการใช้จิตวิทยาในการพูดให้คนจดจ่อกับเนื้อหาที่ผมจะพูดผมก็ต้องไปศึกษาไปเทคคอร์สเนี่ยฮะผมสร้างโอกาสให้ตัวผมเองเห็นไหมครับพอวันหนึ่งเนี่ยที่เวลาความรู้ที่ผมไปสร้างสร้างขึ้นมาเนี่ยมันสะสมบ่มเพาะอย่างเต็มที่คุณเชื่อไหมว่าดีไม่ดีเนี่ยผมนั่งดีๆนะเจ้านายบอกเฮ้ยบอล วันก่อนบอลพูดดีมากเลยนะผมอยากให้คุณเนี่ย ไปงานนี้คุณพร้อมไหมถ้าเขาให้โอกาสเราแล้วเราพร้อมเห็นไหมครับมันมีโอกาสข้อที่หนึ่งเห็นไหม แต่ข้อที่หนึ่งเกิดจากอะไรเกิดจากการสร้างมาจากข้อที่สาม แม้กระทั่งว่าสมมุติว่าเจ้านายเราเนี่ยนะฮะนะฮะพอเกือบจะสิ้นปีเราอยากขึ้นเงินเดือนถูกไหม เราสร้างตัวเองเนี่ยให้อยู่ในข้อที่สามเนี่ยมันเยอะๆเยอะๆมากมายมาแล้วอยู่ดีๆบอกว่า อยากขึ้นเงินเดือนสักหน่อยไปคุยกับเจ้านายสิเจ้านายครับ ผม คิดว่าผมเนี่ยทำงานกับเจ้านายมาสักระยะหนึ่งแล้วแล้วผมก็เป็นคนที่ศึกษาหาความรู้อยู่ตลอดเวลาแล้วผมก็สามารถพิสูจน์ได้ให้เจ้านายได้เห็นว่าจากที่ผมทำมาตืดๆแบบนี้มา เจ้านายคิดว่าผม น่าจะมีโอกาสขึ้นเงินเดือนสักนิดสักหน่อยไหมครับ แน่นอนครับถ้าเราทำงานดีเราเราศึกษาอยู่ตลอดเวลา เจ้านายก็ให้เราอยู่แล้วครับเรื่องแบบนี้ เป็นผมผมก็ให้แต่ผมมีลูกน้องแบบนี้เห็นไหมครับเราสร้างขึ้นมาก่อนนะไม่ใช่อยู่ดีๆเนี่ย เราจะนั่งรอแล้วโอกาสจะวิ่งเข้าหาเรา เราจะ วิ่งเข้าหาโอกาสและจะได้รับมันไม่ใช่เราจะต้องสร้างสิ่งสิ่งนั้นเพื่อที่จะไปรับ ผลตอบแทนเราอยากจะกินมะละกอเราจะต้องปลูกมะละกอก่อนนะฮะบำรุงใส่ปุ๋ยพรวนดินให้เต็มที่ นะครับเห็นไหมครับจากสไลด์นี้เนี่ยเราก็สามารถให้พูดให้กับผู้มุ่งหวังประเด็นที่ว่าถ้าพี่อยากจะมีเงินทองเข้ามามากกว่านี้อยากจะปลดเกษียณตัวเองอยากจะรีไทร์ตัวเองเนี่ยก่อนที่อายุหกสิบหรืออยากจะให้ครอบครัวคนที่อยู่ข้างหลังเราสบายเนี่ยเราก็จะต้องสร้างสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาก่อนดังนั้นเราก็บอกเลยการจะสร้างสิ่งเหล่านี้ได้เนี่ย โอกาสที่จะมาเนี่ยผมว่าธุรกิจตัวนี้ก็น่าจะเป็นธุรกิจหนึ่งที่พี่เอาไว้เลือกได้ก็เราก็พูดถึงธุรกิจของเราที่เราทำไปก็ได้เห็นไหมครับเห็นไหมฮะนะอ้าวไปหัวข้อถัดไป แล้วคนแบบไหนนะครับ ที่สามารถ manage โอกาสเนี่ยนะครับหรือจะไขว่คว้าโอกาสได้ก่อนคนอื่นเขา ข้อที่หนึ่งเลยนะผมบอกเลย ที่ผมเจอบ่อยๆในชีวิตก็คือ คนที่เปิดใจรับสิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาคนเหล่านี้จะมีโอกาสเจอจะมีโอกาสได้สัมผัสโอกาสก่อนคนอื่นทุกครั้ง แม้กระทั่งว่าสมมุติตัวตัวผมนะสมมุตินะผมทำงานอยู่ในบริษัทแล้วก็วันดีคืนดีเนี่ยผมเห็นงานงานหนึ่งผมก็ไปศึกผมไปดูซิไปศึกษา วันดีคืนดีเนี่ยนะฮะบริษัทผม ไปจัดออกบูธ ที่ใดที่หนึ่งแล้วคนทั้งบริษัทไม่อยากไปเลย อ่า ผมเนี่ยจะเปิดใจบอกเอ้ย คนอื่นไม่ไปทำไมเราไม่ไปดูดวงดูซิเผื่อมันจะมีอะไรแปลกใหม่เนี่ยเราสร้างโอกาสให้ตัวเราเองก่อน แล้วเราลองทำที่สิ่งใหม่ๆที่เราไม่เคยทำเนี่ย ทำให้มันเยอะๆนะครับ อ่า นะฮะแต่ทำเยอะๆเนี่ยมันไม่พอมันจะต้องเป็นคนที่สังเกตนะฮะพอเราไปอยู่ผมเอาตัวเองไปออกบูธของบริษัทแล้วผมสังเกตว่าคนทั่วไปเขาทำอะไรกัน คนเหล่านี้เวลาเข้ามาเอ๊ะเขามีเงินมีทองนะเอ๊ะเขาไปทำอะไรมาเนี่ยผมก็ทางสังเกตนั่งสังเกตนั่งดูเก็บรายละเอียดไปเรื่อยๆนะครับงานแรกอาจจะเก็บได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ งานสองเก็บได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ผลสุดท้ายเก็บหลายๆงานเข้ามันก็เรามีข้อมูลเยอะแยะนะครับแล้วเอาข้อมูลเหล่านี้นะครับไปทำอะไรในอนาคตก็ ก็ง่ายเลยถูกไหมฮะเห็นไหมครับต้องสังเกตทีเนี้ยพอสังเกตเนี่ยมันไม่พอครับมันจะต้องพร้อมด้วยนะพร้อมที่จะลงมือทำกับมันด้วยเช่นถ้าเกิดผมสังเกตว่าเอ๊ะ ในยุคอนาคตเนี่ย เอ ไอ มันมาผมสังเกตแล้วทุกคนจะพูดเกี่ยวกับ เอ ไอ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  ข้อมูลผมก็เก็บมาเรียบร้อยแล้วฮะเต็มสมองผมเลยผมก็เอาออกมาใช้ แต่ถ้าเกิดข้อมูลผมเต็มเนี่ยแล้วผมไม่ลงมือทำถามว่า ผมจะประสบความสำเร็จได้ไหม ลองถามตัวท่านเองนะฮะถ้าเป็นท่านเนี่ยจะประสบความสำเร็จได้ไหมแน่นอนครับไม่ได้ ดังนั้นลงมือทำด้วยแต่การลงมือทำเนี่ยผมเชื่อนะครับร้อยทั้งร้อยไม่มีใครประสบความสำเร็จในช่วงแรกหรอกมันจะต้องกินระยะเวลาไปสักระยะหนึ่ง นะฮะแต่ทีเนี้ยในช่วงที่มันกินระยะเวลาไปสักระยะหนึ่งเนี่ยเราไม่สมควรจะหยุดพัฒนาตัวเราเองเราควรพอทำแล้วยังไม่ประสบความสำเร็จก็ทำเพิ่มเข้าไปเอ๊ะทำสิ่งนี้แล้วมันไม่ดีพัฒนามันดูสิลองปรับปรุงดูสินี่คือการพัฒนาตนเองผลสุดท้ายจ้ะอะไรที่มันไม่ดีมันก็จะกลับมาดีคุณเชื่อผมสินะฮะข้อต่อไปก็คือคนที่ยอมรับว่าตัวเองเนี่ยไม่ถนัดต้องยอมรับตัวเองก่อนนะผมไม่เก่งการพูดเห็นไหมครับผมก็ต้องไปเรียนการพูดผมไม่เก่งการวิเคราะห์ข้อมูลผมก็ต้องไปเรียนว่าวิเคราะห์ข้อมูลหรือไปอ่านหนังสือก็ได้มันก็วิเคราะห์กันยังไงเนี่ยยอมรับก่อนสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบแล้วเอาสิ่งข้อด้อยที่เราไม่ชอบพอเรารู้ตัวเองว่าเราไม่ชอบสิ่งไหนไม่ถนัดเราก็ไปเรียนตรงที่เราไม่ถนัดปิดช่องโหว่เป็นนั้นว่าจบนะครับข้อต่อไปก็คือคนที่ออกไปเจอคนบ่อยๆนะฮะแล้วก็จะมีการพูดคุยกับคนบ่อยๆคนเหล่านี้นะครับจะไขว่คว้าโอกาสได้ก่อนชาวบ้านเขาเสมอเช่นผมเป็นคนชอบคุยกับคนคนหนึ่ง อ่ะแล้วผมก็ชอบคุยคนนี้คุยคนนี้คนนี้พอผมมาคุยกับคนคนนั้นผมจะได้ไอเดียมาอย่างนึงคุยกับคนคนนี้ได้ไอเดียจับไอเดียของแต่ละเอามาวิเคราะห์เห็นไหมครับผมก็จะมองเห็นโอกาสก่อนชาวบ้านเขาเนี่ยสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราควรจะทำกันนะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายก็คือเราก็จะต้องมุ่งมั่นไม่ยอมแพ้นะครับไม่ว่าโอกาสมันเข้ามาในรูปแบบไหนก็ตามนะครับเมื่อเรารับโอกาสมาแล้วเราจะต้องมีความมุ่งมั่นนะครับไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคแล้วเราจะเอาสไลด์นี้ไปพูดกับผู้มุ่งหวังเรายังไงดีเออนะครับให้เราพูดแบบนี้ครับ พูดเปิดใจเขาก่อนว่า ถ้าเราไม่ถนัดอะไรเราเปิดใจทำสิ่งใหม่เห็นไหมครับพอเขาฟังเออแล้วโอกาสไอ้สิ่งใหม่ที่ว่ามันคืออะไรเราก็บอกเลยครับว่าพี่ลองสังเกตดูสิว่าคนที่ร่ำรวยจากธุรกิจส่วนใหญ่เป็นธุรกิจประเภทไหนพูดต่อไปอาจจะโยงเข้าธุรกิจเครือข่ายทางไหนก็ทางหนึ่งถูกไหมครับแล้วขยายฝันขยายภาพให้เขาเห็น ข้อที่สาม แต่พี่ผมบอกเลยนะทุกอาชีพเนี่ยนะ ทำในช่วงแรกเนี่ยไม่มีโอกาสที่ประสบความสำเร็จพี่ต้องทำไปอย่างน้อยหกเดือน เห็นไหมฮะเราพูดกันตัวเราเองไว้ด้วยว่าไม่ใช่ไปการันตีกันนะพี่ทำ หนึ่งเดือนสองแสนสองเดือนหนึ่งล้านสามเดือนแม่งรวยมหาศาล เป็นไปได้ยากผมบอกเลยนะ อ่าแต่มีคนประเภทนี้มีเยอะนะครับ อ่าแต่ในระหว่างที่พี่ทำอยู่นะพี่อย่าย่อท้อนะเออพี่พัฒนาตนเองไปเรื่อยๆเรามีคลาสนะฮะในบริษัทเรามีคลาสโน้นพี่เข้าให้หมดเลยเห็นไหมครับเขาพัฒนาตนเอง พอเขาพัฒนาตนเองเนี่ยนะครับเขาออกไปพบปะไปคุยกับผู้คนบ่อยๆเขาก็เห็นโอกาสเห็นไหมฮะ แล้วผลสุดท้ายถ้าเขาไม่ย่อท้อซะก่อนหรือยอมแพ้อะไรซะก่อนง่ายๆเนี่ยแน่นอนครับโอกาสประสบความสำเร็จเนี่ยในธุรกิจเครือข่ายสูงฟันธงเลย นะครับอืม อ่ะเรามาดูการเตรียมตัวกันสักหน่อย แต่ผมพูดเนี่ยมันฟังดูง่ายนะพี่ อ่ะผมบอกให้พี่เตรียมตัวก่อนนะถ้าพี่อยากทำกับผมเนี่ยหนึ่งพี่ต้องกำหนดเป้าหมายก่อนพี่อยากได้เดือนละเท่าไหร่ล่ะ เอาไหมล่ะเดือนละแสน อ่าถ้าอยากได้เดือนละแสนเนี่ยอ่ะพี่มาคุยกับผมก่อนมาศึกษาเรียนรู้งานกับผมก่อนสักเดือนนึง ในเดือนแรกพอพี่ศึกษาเรียนรู้เนี่ยแล้วพี่พัฒนาทักษะของพี่เองอย่างสม่ำเสมอแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้เครื่องมือพี่หนึ่งตัวในการดักจับโอกาสของตัวพี่เอง ที่เหลือพี่ทำอะไรครับพี่ทำมันอย่างสม่ำเสมอเนี่ยศึกษาเรียนรู้พัฒนาตนเองอยู่ได้เครื่องมือจากผมไปแล้วพี่เตรียมใจรอเลยเตรียมใจรออะไรล่ะเตรียมใจรอที่จะลงมือทำนี่แหละพี่ เอ้าไม่ทำไม่ได้เหรออ๋อไม่ทำมันก็ไม่เกิดผลนะสิพี่พี่ทำมันเลย ผมเชื่อนะฮะพี่จะได้หนึ่งเดือนเนี่ยหนึ่งแสนเนี่ย เป็นไปได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ครับพูดตามนี้เลยนะครับอืมเตรียมตัวเปิดโอกาสใหม่เนี่ยสไลด์เนี่ยผมพูดบ่อยมากนะครับผมสอนบ่อยมากผมบอกเลย นะฮะทีนี้ พูดแค่นี้มันมันอาจจะไม่เพียงพอสำหรับคนบางคนเราก็ต้องบอกอีกว่าพี่แต่ผมบอกนะ พี่ฟังผมตอนนี้เนี่ยนะฮะพี่อาจจะ ยังไม่เข้าใจแต่ผมอยากจะให้พี่คิดภาพตามผมนะ ถ้าพี่มีโอกาสแล้วพี่ใช้โอกาสนั้นเนี่ยนะครับ ให้เป็นประโยชน์เนี่ย พี่จะประสบความสำเร็จที่ไวกว่าเนี่ยพี่สนใจไหมล่ะ อ่าอ๋อแล้วถ้างั้นทำไงอ่ะน้องมาดูกันนะครับหนึ่งพี่จะต้องรู้ปัญหาอย่างชัดเจนก่อนนะครับว่าธุรกิจเนี้ยมันมีปัญหาอะไรบ้างแล้วพี่ลองค้นหาโอกาสมันดูซิว่าโอกาสเนี่ยในธุรกิจเนี้ยมันมีอะไรบ้างแล้วพี่ก็มาวางแผนวิเคราะห์กับผมซิว่าเราจะทำเงินกับมันยังไงได้บ้าง ทีเนี้ยเรามาลองวางแผนกันดูสิครับแล้วมาวิเคราะห์กันดูซิว่าสิ่งที่เราจะทำจริงๆเนี่ยมันอาจจะทำได้ไหม พอมาลองทำแล้วเอ๊ะมันไม่ประสบความสำเร็จในช่วงนี้เราปรับปรุงกันดูไหมพี่ แล้วเรามาพัฒนาระบบใหม่กันดีไหมผมเชื่อว่าถ้าเกิดพี่ทำกับผมเนี่ยโอ้โหแน่นอนครับเราร่วมมือกันเนี่ยไม่ใช่มีเฉพาะพี่กับผมนะมีทีมงานผมด้วยแล้วก็มีหลายๆคนที่ทำอยู่ในองค์กรของเราเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาช่วยกันทั้งหมดเนี่ยเราพูดแบบเนี้ย ลุงลองขยายภาพให้เขาเห็นว่าเขามีเบื้องหลังนะ นะฮะเขามีคนข้างหลังที่สนับสนุนเขาอยู่ให้ประสบความสำเร็จได้เห็นไหมครับฟังดูดีไหม ดูดีแต่คุณต้องรักษาคำพูดที่คุณจะพูดกับเขาด้วยย้ำนะครับต้องรักษาคำพูดคำพูดที่เราบอกกับผู้มุ่งหวังทุกคนยังไงเราต้องรักษาคำพูด นะครับผมเป็นหนึ่งในนักธุรกิจเครือข่ายที่ผมบอกเลยนะผมคนรักษาคำพูดอย่างมากถ้าผมบอกว่าผมจะทำแบบนี้คือผมจะทำให้ได้ ประมาณนั้นนะครับ สไลด์สุดท้ายนะครับที่ผมจะมาพูดเกี่ยววันนี้ก็คือ ถ้าเรานะครับได้รับโอกาสแล้วและเราสามารถ ประสบความสำเร็จจากโอกาสที่ว่าได้แล้วเนี่ยนะครับเราอย่าลืมที่จะแบ่งปันโอกาสเหล่านี้ให้กับคนอื่น นะครับ เราจะพูดเกี่ยวกับลักษณะแบบนี้ให้กับผู้มุ่งหวังเรายังไงเราก็บอกเลยครับว่าพี่แต่ผมฝากพี่อย่างหนึ่งนะถ้าวันหนึ่งที่พี่ประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายแล้วเนี่ย นะฮะให้พี่แบ่งปันโอกาสนี้ให้กับคนรอบตัวรอบข้างด้วยนะหรือพี่เข้ามาฟังผมเนี่ยยังไม่ประสบความสำเร็จก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดพี่มองว่าโอกาสเนี้ยมันดี อ่าพี่อย่าลืมไปแบ่งปันให้กับคนใกล้ชิดคนรอบข้างพี่นะ อ่านะฮะแล้วเราก็มาเรียนรู้ด้วยกันนะฮะแต่อย่าลืมว่านะครับ มันไม่ใช่มีเฉพาะคนรอบข้างนะมันจะมีคนที่เราไปพบเจอด้วยนะพี่ พี่แบ่งปันให้เต็มที่เลยครับพี่เจอใครพี่แบ่งปันให้หมดเลย นะฮะ ดังนั้นนะฮะถ้าพี่แบ่งปันคนรอบข้างเนี่ย คนที่สำคัญที่สุดในชีวิตพี่เนี่ยมีคนหนึ่งนะครับก็คือผู้ที่มีพระคุณ คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยแบ่งปันโอกาสดีๆให้กับผู้มีพระคุณเช่นพ่อแม่ญาติพี่น้องเหล่านี้เป็นต้น ทำไมครับเพราะเขากลัวครับพี่ เขากลัว กลัวที่ว่า ถ้าเขาประสบความสำเร็จ แล้วเขาไปแบ่งปันคนนี้จะสำเร็จด้วยอ่าเราไม่ทำใครมีพระคุณกับเราแบ่งปันให้หมดเลยครับ แล้วก็อย่าลืมแบ่งปันไปสู่ตัวเองด้วยนะครับเราทำสิ่งดีๆนี่นะครับให้กับคนหลายๆคนแล้วเราก็แบ่งปันสิ่งดีๆเล็กๆน้อยๆเช่นเราได้เงินได้ทองมาเราก็แบ่งปันให้กับตัวเองโดยการทานอาหารดีๆในบริษัทของเรานี่แหละครับอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ชิ้นให้ร่างกายเราแข็งแรง เรามีเงินมีทองเข้ามาแล้วเราแบ่งปันแก่ตัวเราเองเอาเงินเอาทองที่ได้มา ไปเลือกทานอาหารดีๆไม่พอเลือกซื้อเสื้อผ้าดีๆ เลือกคอร์สเรียนดีๆพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้นนะสิ่งเหล่านี้ผมขอฝากไว้เลยแล้วกันนะครับคนส่วนใหญ่นะครับ ลืม ลืมว่า เรามีโอกาสดีๆเราแบ่งปันในคนอื่นแต่เราไม่เคยแบ่งปันกลับมาหาตัวเอง นะฮะแต่ผมเชื่อนะครับว่านักธุรกิจทุกท่านนะครับที่ทำธุรกิจเครือข่าย ก่อนที่คุณจะแบ่งปันให้คนอื่นเนี่ยคุณได้ศึกศึกษานะฮะสินค้าและผลิตภัณฑ์เนี่ยคุณแบ่งปันให้กับตนเองก่อนอยู่แล้วถูกไหมครับทำให้ตนเองเนี่ยรู้เราถึงมี เขาเรียกว่าอะไรฮะ มีความคิดที่กล้านะฮะที่จะไปแบ่งปันโอกาสให้คนอื่นนะครับ เป็นไงกันบ้างล่ะครับวันนี้นะฮะผมก็พูดมาถึงตรงนี้แล้วนะครับไม่แน่ใจว่าเนื้อหามันจะเป็นประโยชน์มากน้อยสำหรับ ใครบ้างนะครับแต่ผมว่าถ้าคุณลองเอาสคริปต์ของผมเนี่ยที่ผมพูดวันนี้นะครับไปลองศึกษาดูนะฮะแล้วไปพูดให้กับคนอื่นฟังดูนะครับผมเชื่อนะครับว่าผู้มุ่งหวังของเราเนี่ย ยาก ที่จะ หลุดพ้นการสปอนเซอร์ของเรานะครับแต่ถ้าเขาหลุดออกไปจริงๆนะครับ ก็ถือซะว่าคนคนนั้นเนี่ยเขาคว้าโอกาสนี้ไว้ไม่ได้อย่าไปเสียใจ นะครับคนใหม่ๆที่จะพร้อมรับโอกาสเนี่ยมีเยอะนะครับผมบอกเลยอยู่ที่คุณจะหาคนคนนั้นเจอหรือเปล่า นะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมขอให้ทุกคนโชคดีนะครับเกี่ยวกับการฝึกซ้อมแล้วก็ออกไปสปอนเซอร์ ผู้มุ่งหวังนะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ